มากินหนมจีนจ้า หนมจีน หนมจีนน้ำยาปูเด้อ <laughs> อืม
ติดไปดิ เออ
โทรศัพท์พ่อล่ะ
พ่อจะเอาโทรศัพท์ไป ออกไปไหม
พ่อจะเอาโทรศัพท์ ไปเอาโทรศัพท์ ห่วย
ดีมาก thank you เอาเลย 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 โอ้ย ก็ได้อัด